โอเคครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Tha To Channel นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันกับไอดีของคุณเตนะครับหรือว่าคุณ Tae นะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านออกเสียงยังไงนะครับโอเค คุณเตเนี่ยเอามาให้ผมแก้โกเลมมังกร ขาสวยแล้วก็ สามหัวนะครับผมแล้วก็มีแก้ทีมกันซีดวอลกิววอลนะครับแล้วก็ทีมบุกนะครับผมโอเค เริ่มจากแนวทางการพัฒนา ไอ ดี ก่อนนะครับ คือตอนนี้เนี่ย ด้วยความที่ รูเราเนี่ย มันก็ไม่ได้ มันก็มีคุณภาพระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ยังมีไม่มากพอเนาะ แล้วก็สามหัวเนี่ยก็มีลงไปบ้างนะครับผม artifact ก็มีลงบ้างนะครับ แต่ว่าที่ขาดก็จะมีทั้ง artifact ที่ขาดเยอะนะครับผม เยอะมากๆ แม้ว่าจะที่มีอยู่ เจ็ดร้อยเนี่ย แต่ว่าที่ใช้งานได้จริงเนี่ยก็ มีน้อยนะครับ แล้วก็ค่าเนี่ยค่อนข้างที่จะยังออกไปเชิงค่อนข้างต่ำนะครับผม อยู่ในค่าเฉลี่ยค่อนไปทางต่ำนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคัด artifact แล้วหา artifact เม็ดใหม่ได้ก็จะดีนะครับผม ก็จะเหมาะสมมากๆในการทั้งเล่นสามหัว แล้วก็ซีวอลกิววอลลีน่า อาร์ ที เอ เลยนะครับเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ถ้าอยากโฟกัสทีมฟาร์ม คือด้วยความที่ทีมฟาร์มมันยังไม่ดีมากเนาะ แล้วก็ตอนนี้ทีมสามหัวก็อาจจะยังอยู่ในทีมเบื้องต้นอยู่ ดังนั้นแล้วอาจจะโฟกัส rune เป็นหลักก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการพัฒนา ไอ ดี เนาะ พัฒนา rune ก็เน้น flag ก่อนได้ แต่ถ้าจะไม่เน้น flag ก็ไปพัฒนา rune ที่มี <coughs> ให้มันมีปริมาณมากระดับหนึ่งนะครับผมว่าจะเป็น rune ตีคน หรือว่าพัฒนา คุณภาพของ rune ฟาร์มให้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ฟาร์มให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการฟาร์มเนาะมีหลายท่าให้สามารถเลือกได้นะครับ โอเค มา ต่อ เรามาดูกันที่ ทีมฟาร์มก่อนดีกว่านะครับ ทีมฟาร์มโกเลมเนี่ยก็ ด้วยความที่เรามี demon แสงเนาะผมก็เลยจัดทีม จูลี่ไพ่น้ำให้นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องแก้อะไรแล้ว เพราะว่า damage ก็เป๊ะแล้วนะครับ มีเพิ่มได้ก็จะมีเพิ่มแบบ damage ตีน้ำของ demon นะครับ ให้แรงขึ้นได้ ก็จะปิด wave หนึ่ง wave สามเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเนี่ย ตอนนี้ damage ก็ สองเก้าแล้วนะครับเนาะสองพันเก้า สองพันถึงสองพันเก้าแล้วนะครับ ไม่เกิน สามพัน แน่ๆนะฮะ ของครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมดูไปให้มันเกิน <laughs> มันแตะ สามพัน นิดๆนะครับ ตรงนี้ผมก็มาจูนใหม่ให้ในวันเมื่อคืนแล้วนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีม demon นะครับผม ธรรมดา basic นะครับ ก็ตามที่ได้เห็นเลยนะครับผมทีม demon แสงก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแล้วนะฮะผมก็แก้ flag ให้แล้วนะครับผมมีแต่จริงๆอ่ะผมเห็นแล้วว่าพัฒนาการอ่ะมีเยอะมากนะครับเนาะจากครั้งที่แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้ง หินเสริมหินแปลงเอยแล้วก็หรือแม้กระทั่ง artifact เอยนะครับ ก็เห็นว่ามีความมีการพัฒนาในการฟาร์มนะครับ มีความขยัน ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมแค่อาจจะยังไม่มากพอนะครับ หมายถึงว่าปริมาณนะครับ มันยังไม่มากพอนะครับ แต่ว่ามาถูกทางแล้วนะครับผมเนาะ อ่ะต่อไปทีมมังกรก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ผมใช้เป็นแวมไฟเพราะว่า safe กว่า safe กว่าแอสตานะครับผม เนาะแต่ว่าข้อเสียก็มีครับ ข้อเสียก็คือ ก็คือมันช้าครับ เออ ข้อเสียก็คือ damage หลักของมันอ่ะ มัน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  มันมีแค่ demon กับแวมไฟเนาะแล้วก็ถ้านุไม่ลากโดน demon อ่ะ damage มันก็จะช้าเลยนะครับ จะถามว่าผ่านไหมผ่านนะครับเนาะก็จะมีบางรอบที่แบบดวงซวยจริงๆอะครับ ถึงจะไม่ผ่านนะฮะ เนี่ยถ้าลากแต่ถ้าลากโดน demon อ่ะไม่มีปัญหาหรอกครับอืมปัญหาคือลากไม่โดน demon นะฮะ แต่ต่อให้ไม่ลากโดน demon ก็ยังวนได้อยู่นะครับผมเนาะแค่อาจจะช้าไปบ้างนะครับ แต่ถ้าลากโดน demon ก็โอเคเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เนาะอีกทีนึงรอแก้อีกทีนึงก็คือตอนได้เรียมมาเลยนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปขาสวย ขาสวยก็ทีม demon เหมือนกันครับ <coughs> ที่ไม่ใช้แวมไฟเพราะว่า เอ่ออยากใช้ demon มากกว่านะครับผมมันจะปิด wave อะไรพวกนี้ง่ายกว่านะครับ wave หนึ่ง wave สามง่ายกว่าแหละไม่ใช่หรอก แต่ถามว่า แต่ถามว่า มันเร็วกว่าเดิมเยอะไหม ก็ไม่ได้เร็วไปกว่าเดิมเยอะมากขนาดนั้นหรอกครับเนาะเพราะว่า สุดท้ายมันก็ อาร์ เอ็น จี skill นะครับผม แต่ถามว่าชอบมากกว่าไหมชอบมากกว่านะครับ demon เนาะ แล้วก็มันได้ ถามว่ามันได้เล่นเกมเหมือนแวมไฟแหละครับอืม แต่ว่าแค่มันแรงกว่าเนาะ แล้วก็ปิด wave หนึ่ง wave สามได้ง่ายกว่านะครับผมก็เลยชัดซัดทีมนี้ให้นะครับก็ fail น้อยครับถ้าจากไฟเกาะแตกไงก็ผ่านได้นะครับ โอเคมานี้ครับผม อ่ะ ต่อไปสามหัวเลยนะครับผมด้วยความรวดเร็ว สามหัวเนี่ยไร้ธาตุก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวอัด damage ก็ มีทั้งหมดหกตัวเลยนะครับ ก็ประมาณสามสิบวิครับผม ยี่สิบหกถึงสามสิบวินะครับ ก็จะเป็นทีมที่โอดินออกสองรอบ นะครับผมก่อนบอสโดดแล้วก็หลังบอสโดดด้วยนะครับอ่ะ หรือ แต่ว่า มันก็มีบางเอ่อตอนแรกเนี่ยผมทำให้ อืมบางครั้งเนี่ยอินุอ่ะอินุมืดอะครับ มันก็ มันก็ข่วนบอสแล้วแล้วบอสก็โดดเลยนะฮะแล้วพอบอสโดดเลยอ่ะ มันก็จะทำให้โอดินอ่ะยิงแค่รอบเดียวตอนหลังบอสโดดใช่ไหมฮะ อืมมันก็จะ มันก็จะเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเร็วกว่านี้ก็คือไปอีกทีมนึงเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่ rune เรายัง ไม่ได้ไม่ได้มีมากพอเนาะ ก็เลยได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่มีมากพอสิ damage เรายังไม่ดีไม่ได้ดีมากพอนะครับผมเลยทำเป็นทีมสามสิบวิให้นะครับ อ่ะ ส่วนธาตุไฟก็จะค่อนข้างคล้ายเดิมนะครับผมคล้ายกับไร้ธาตุนะครับใช้คำว่าแทบไม่ต่างเลยนะฮะ เพราะว่า damage หลักของเราเนี่ยเป็นธาตุน้ำกับธาตุไฟอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ใช้ทีมเดิมได้เลยนะครับเนาะไม่มีธาตุลมอยู่เลยนะครับ ไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับข้อดีของทีมสามสิบวิคือ <coughs> ไม่ดิข้อดีของของทีมนี้เนี่ยคือแม้ว่ามันจะเปลืองเปลือง rune damage นิดหน่อย แล้วก็ เปลืองตัว damage นิดหน่อยนะครับแต่มันไม่ต้องแก้อะไรเลยนะครับ มัน มันใช้แบบนี้ได้ยาวเลยนะครับถ้าสมมุติว่าอยากแก้จริงๆนะครับแก้แฟกซ้ายเป็นตีไฟครับให้เหมาะสมในแต่ละธาตุก็จะ ก็จะมี damage มากขึ้นนะครับผมก็จะนิ่งมากยิ่งขึ้นครับแต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณสามสิบวิเนี่ยแหละครับเนาะ อ่าแล้วก็ให้ดูธาตุลมก่อนนะครับเนี่ยธาตุลมแก้แค่ตัวเดียวนะครับเอาหมวยน้ำออกใส่เหมียวลมนะครับ นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> เหมือนเดิมครับก็ภาพเดิมๆเนาะแค่เปลี่ยนสีมอน เอ้ยแค่เออแค่เปลี่ยนสีมังกรนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะต่อไปธาตุน้ำก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเหมือนกันนะครับผมใช้ทีมนี้ได้เลยนะครับผมก็เปลี่ยนตัว damage ธาตุไฟออกแล้วก็ใส่มอนธาตุลมเข้าไปแทนนะครับ แต่ว่า เหมือนว่าจะมี fail บ้างนะครับด้วยความที่ มันไม่มันมันไม่การันตี skill เหมือนโอดินอะเนาะแล้วพอมันไม่การันตี skill อะบางครั้งมันไม่กด skill ครับพอมันไม่กด skill เนี่ยบางครั้ง มอนมันจะตายก่อนนะครับ อืม ก็มีแบบนั้นบ้างนะครับผม เนาะ แต่ว่า แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ วิเหมือนกันนะครับ ครับผม ภาพก็ประมาณนี้นะครับ เนาะ อันนี้มันไม่กด skill ตอนท้ายครับ ก็ สามสิบหก วิก็มีบ้างนะครับเนาะ แต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ สามสิบ วิ สามสิบเอ็ด วิเนี่ยแหละครับ สามสิบสอง ดิ อืม สามสิบสอง นะครับ ถึง สามสิบสี่ นะครับผม สำหรับธาตุน้ำ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับทีมฟาร์ม งั้นเดี๋ยวผมลงธาตุไฟนะครับ เพราะว่า ยังเสริม อี เอ็กซ์ ไม่เสร็จนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับ Guild War ผมตั้งกันทีมนี้ให้นะครับ แต่ เอ่อ ผมเปิดรูนไม่ได้ แต่ว่ามีบางเม็ดที่ยังเสริมไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าของหมด ดังนั้นแล้วถ้าได้ของกลับมาเนี่ย ก็อย่าลืมกลับมาเช็ค เช็คเม็ดที่ตั้งกันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มาใส่ให้มัน แล้วก็ไปเสริมให้มัน ให้มันดีกว่านี้เนาะ นะครับผม ทั้งสองที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Seed War Guild War นะครับผม เนาะ เดี๋ยวพวกนี้มันจะมีบางเม็ดที่ยังเสริมไม่เสร็จนะครับ แต่ว่าหินหมด ดังนั้นแล้วก็ถ้าได้หินมาเพิ่มจากสามหัว ก็อย่าลืมมาเสริมต่อให้มันเสร็จนะครับผม ต่อไปทีมบุกก็ <coughs> ผมตั้งไว้สิบทีมนะครับ ก็ทีมประมาณนี้ครับ ไม่ได้ เข้าใจยากอะไรนะครับผม ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามนะครับผม เพราะว่ามันมีบางทีมที่ รูนมันล้ำๆกันอยู่นะครับ ผมก็อาจจะใส่รูนได้ไม่ครบนะครับ เพราะว่ารูนไม่พอเนาะ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะเล่นซีดหรือว่าจะเล่นตีคนให้ดีกว่านี้ก็อาจจะต้องมีปริมาณรูนที่มีมากกว่านี้ นะครับผม โอเคฮะ <coughs> โอเคครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้ที่เพจเลยนะครับผม ถ้ามันมีอะไรแปลกไปยังไงก็ สามารถมาแจ้งได้ นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ไอดีหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปละจ้า บ๊ายบายครับ